สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพ แม้นว่าไม่เคารพก็ฟังให้แน่เด้อจ้า พูดไปขำไปนะคะทุกคน วันนี้ย่ากิ่งมาพร้อมกับดอกไม้ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ นั่นก็คือดอกเข็มนี่เองทุกคน เห็นดอกเข็มแล้วพี่น้องคิดฮอดหยังคะ ย่ากิ่งเนี่ยคิดฮอดวันครูค่ะ ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะเรียนหนังสือนะ วันครูทีก็ต้องไปหาดอกเข็มกันนี่ล่ะ เรามาฟังความหมายดีๆของดอกเข็มกันค่ะทุกคน ด้วยลักษณะของดอกเข็มนะคะเพื่อนๆ ที่มีปลายเรียวแหลมคล้ายกับเข็ม ทำให้ดอกเข็มเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงสติปัญญาที่เฉียบคม ดังดอกเข็ม เป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้ เราจึงเชื่อว่าหากปลูกดอกเข็มไว้ในบ้าน จะช่วยส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัย มีปัญญาแตกฉานในเรื่องต่างๆ มีความคิด ความอ่านที่เฉียบขาด และมีไหวพริบที่ดี และฉลาดหลักแหลมเหมือนกับดอกเข็มนั่นเอง ดอกเข็มจึงถูกยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำวันครูค่ะทุกคน นี่แหละเป็นที่มาว่าทำไมถึงเป็นดอกเข็มในวันไหว้ครูนะคะทุกคน ดอกเข็มจัดอยู่ในประเภทไม้มงคลนะคะทุกคน และสามารถยังนำมาประกอบอาหารได้ด้วยเด้อพี่น้อง กินได้ทั้งสดและก็นำมาต้มหรือลวก หรือจะมาทอดก็ได้นะคะเพื่อนๆ ดอกเข็มนี่มีความพิเศษเด้อพี่น้อง พิเศษแนวใด เกสรมีรสหวานชื่นใจค่ะทุกคน สรรพคุณของดอกเข็มคือ เป็นพืชรสเย็นช่วยขับลม แก้ร้อนใน ช่วยให้ชุ่มคอขับเสมหะ ส่วนมากก็จะนำมาชุบแป้งทอดหรือจิ้มน้ำพริกกิน ใส่ไข่ตุ๋นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะทุกคน มาถึงตอนนี้แล้ว น่าหามาปลูกนะคะ เพราะว่าดอกเข็มเนี่ยปลูกง่ายดูแลง่าย ทนแดดทนฝน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากปลูกนะคะ ปลูกดอกเข็มตรงที่แจ้ง เพราะว่าดอกเข็มเนี่ยชอบแสงแดดจัดๆนะคะทุกคน ดินก็ดินร่วนปนทรายดินร่วนนี่แหละค่ะ การให้น้ำก็ 3 วัน 5 วันก็ค่อยรดเพิ่นเทื่อนึ่งนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งนะคะ เพื่อนๆ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วย่ากิ่งก็ขอจบเรื่องราวของดอกเข็มไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากที่รับชมรับฟังนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่ากิ่งได้ทำคลิปใหม่ๆอีกต่อไป ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ